สวัสดีกับวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก วันนี้เราจะมาแก้ไขวิธี ที่ทำให้โทรศัพท์เราช้าอืดหรือว่าหน่วงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำงานระหว่างแรมกับรอม ซึ่งสองตัวนี้การทำงานของมันต่างกันครับ ขออธิบายก่อนนะครับว่าหน้าที่ของแรมและรอมคืออะไร หน้าที่ของแรมคือหน่วยความจำหลัก จำไว้นะครับ แรมคือหน่วยความจำหลัก ส่วนรอมมันก็จะเป็นหน่วยความจำสำรอง ซึ่งถ้าโทรศัพท์เครื่องของเพื่อนๆมีพื้นที่แรม สี่กิก หกกิก แปดกิก อันนี้การทำงานมันก็จะลื่นไหล มันก็จะไม่ทำให้เครื่องหน่วง ส่วนรอมมันก็จะเป็นความจำสำรอง ตัวนี้มันก็จะมีทุกวันนี้มันก็จะเริ่มที่ สิบหกกิก สามสิบสองกิก หกสิบสี่กิก และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก หรือ หนึ่งเทราไบต์ อันนี้มันก็แล้วแต่สเปคของเพื่อนๆนะครับอันนี้เราจะไม่พูดถึง ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู มันก็จะเป็นหน่วยประมวลผลอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะเรื่องของแรมและรอม หากโทรศัพท์ของเพื่อนๆรู้สึกว่าทำงานช้าหน่วงอืด อันนี้เราสามารถไปเพิ่มแรมได้โดยการจากดึง ดึงความจำสำรองขึ้นมาเป็นความจำหลัก พูดง่ายๆก็คือดึงจากรอมมาเป็นแรมเพื่อให้เครื่องประมวลผลได้เร็วขึ้น ก่อนอื่นถ้าโทรศัพท์ของเพื่อนๆมีฟังก์ชันนี้อยู่ ส่วนมากก็จะเป็นพวกรุ่นกลางๆถึงระดับเรือธงนะครับ ลองเพื่อนๆลองเข้าไปเมนูตามที่ผมจะแนะนำนะครับ การดึงความจำสำรองมาเป็นความจำหลัก ก่อนอื่นเพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์ครับ
การตั้งค่า การตั้งค่า
เข้าไปที่การตั้งค่าเสร็จแล้วปัดไปหาคำว่าแบตเตอรี่และความจำเครื่องครับ
เข้าถึงรูปภาพของคุณได้ทุกที่ การเชื่อมการเชื่อมอุปกรณ์ที่เชื่อมหมดและกิจวัตรหมดกิจวัตรเสียงการแจ้งเตือนจอภาพวอลเปเปอร์พิมพ์พิมพ์หน้าจอหลักรูปแบบรูปล็อกหน้าจอความปลอดตำแหน่งคำขอตำแหน่งบัญชีผู้ใช้คุณนับฟิสิกอลเวการดูแลแบตเตอรี่แอปแอปพื้นฐานการแอปแอปการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ที่จัดเก็บข้อมูลหน่วยความจำการป้องกันอุปกรณ์
การดูแลแบตเตอรี่และหน่วยความจำเครื่องนะครับเข้าไปครับ
ฟิสิกอลเวการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ที่จัดเก็บข้อมูลหน่วยความจำการป้องกันอุปกรณ์
การดูแลแบตเตอรี่และหน่วยความจำเครื่องเข้าไปครับ
การดูแลอุปกรณ์
แล้วคราวนี้ปัดไปหาคำว่าความจำครับ
การดูแลอุปกรณ์ค้นหากลุ่มรายงานการตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม ดี ไม่มีปัญหาด้านแบตเตอรี่ปรับตอนนี้ปุ่มแบตเตอรี่เจ็ดชั่วโมงที่จะเก็บข้อมูล แปดสิบสี่จุดเจ็ด กิกะไบต์พร้อมหน่วยความจำ สามจุดหนึ่ง กิกะไบต์พร้อมใช้งานใช้ไป สี่จุดหนึ่ง กิกะไบต์ใน แปด กิกะไบต์
หน่วยความจำเข้าไปครับ
หน่วยความจำหน่วยความจำใช้ได้ สามจุดหนึ่ง กิกะไบต์ รามใช้ไป สี่จุดหนึ่ง กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์ที่จองไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช้ไป สี่จุดหนึ่ง กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์
แรมของผมตอนนี้ใช้อยู่ที่ สี่กิกนะครับ
ที่จองไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม เพิ่มหน่วยความจำโดยการหยุดการทำงานแอปพื้นหลัง
เพิ่มหน่วยความจำโดยการทำงานหยุดการทำงานพื้นหลังครับ
ล้างตอนนี้บวก หนึ่งจุดเจ็ด กิกะไบต์ปุ่ม
ถ้าจะล้างตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด
ใช้ได้ สามจุดสี่ กิกะไบต์ รามใช้ไป สามจุดแปด กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์ที่จองไว้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิกะไบต์แอปที่ไม่รวมปุ่ม รามแปดกิกะย่อปุ่มหน้าต่างสามสามรามแปดกิกะไบต์ปุ่มหน้าต่างหน่วยความจำ
แรมพัดของผมเป็น แปดกิกะไบต์ครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาดึงความจำรอมมาเป็นความจำหลักก็คือแรมของผมมันจะตั้งค่าจากโรงงานมาเป็นที่ สี่กิกะไบต์ แต่ว่าความจำที่เขาให้มาในเครื่องนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ สามารถใช้แรมได้สูงสุด แปดกิกะไบต์ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปครับว่าความจำและความจำแรมพลัสนี่ครับ
ราม ราม
แรมพลัส
รามเปิดใช้งานอยู่เปิดสวิตช์
เปิดใช้งานอยู่
รามจะใช้ที่เก็บข้อมูลของโทรศัพท์ของคุณเพื่อสร้างหน่วยความจำเสมือนเลือกหน่วยความจำเสมือนมากขึ้นเพื่ออนุญาตให้แอปเปิดอยู่ในพื้นหลังมากขึ้นเลือกหน่วยความจำเสมือนน้อยลงเพื่อเพิ่มพื้นที่ว่าง
ตัวนี้มันก็จะอธิบายให้เราฟังว่า แรมพลัสมันก็จะเอาความจำของรอมมาเป็นความจำเสมือน
ไม่ได้เลือกไว้ สอง กิกะไบต์ปุ่มตัวเลือก
มันมีให้เลือกตั้งแต่ สอง กิกะไบต์
ไม่ได้เลือกไว้ สี่ กิกะไบต์ปุ่มตัวเลือก
สี่ กิกะไบต์
ไม่ได้เลือกไว้ หก กิกะไบต์ปุ่มตัวเลือก
หก กิกะไบต์
เลือกไว้ แปด กิกะไบต์ปุ่มตัวเลือก
ของผมเลือกไว้ที่ แปด กิกะไบต์ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเลือกดูนะครับ เพื่อที่จะให้มือถือของเราทำงานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น อันนี้พูดเฉพาะแรมกับรอมก่อนนะครับ เพื่อนๆลองไปสำรวจเมนูในโทรศัพท์ของเพื่อนๆดูครับ
ย่อปุ่มหน้าต่างสามเลือกไว้ แปด กิกะไบต์ปุ่มตัวเลือกหน้าต่างกราฟ
นี่ครับ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับมือถือ Android หรือปัญหาต่างๆ ก็โทรมาสอบถามได้ครับ สำหรับวันนี้ขอจบ การแนะนำการทำหน้าที่ระหว่างแรมกับรอมไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ